Pikkusen tähän tarinaa siitä, että miten mä oon löytänyt mun omat jutut ja mielenkiinnon kohteet, mitä tota, mä teen tällä hetkellä. Ja haluan painottaa sitä, että se oma jutun löytäminen ei välttämättä tuu sieltä koulun penkiltä.
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในต่างแดนอีกเด้อจ้าเด้อ วันนี้มีส้มตำแคบหมูจ้าพี่น้อง ดูจ้ะ แคบหมูเต็มถาดแกเอ้ยกรอบๆอ่ากรอบคักจ้า จะเค็มๆก่อยๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะแซ่บวันนี้ก็มี ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวไม่เน้นนะคะเน้นหมูกรอบจ้ะพี่น้อง อยากกินหมูกรอบก็ส้มตำแกเอ้ย มาแซ่บๆนำกันจ้า มีเส้นขนมจีนอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เส้นขนมจีนมี พอกระเทินจ้ะ สองหัวหน่อยๆ <laughs> กรอบกรอบ หน่อไม้แรดิช มะเขือเปราะแล้วก็มี ผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บคักพี่น้องจ๋า แรดิชลูกใหญ่ใหญ่ อืม อืม เมื่อวานเพื่อนลุงทอมมี่มาหาจ้ะ เป็นผู้ชายรุ่นเดียวกันเนาะ ห้าสิบหก ปีแก่แล้วค่ะ เขาเป็นลูกชายเดียวแล้วเขาไปมีเมียอยู่ต่างจังหวัดค่ะ อยู่ต่างจังหวัดเอ่อยโตบอยเนาะจ้ะเนาะมันชื่อยโตบอยเนาะค่ะ อีกจังหวัดหนึ่ง ห่างจากนี่ประมาณสอง สองกิโลเอ่อสองชั่วโมงครึ่งขับรถจ้ะ แล้วเขามาเยี่ยมแม่เขา ซึ่งแม่เขาอายุแปดสิบหกแล้วค่ะ แก่มาก แต่พ่อเพิ่งจะเสียเมื่อปีที่แล้ว แล้วแม่อยู่คนเดียวแล้วขาไม่ค่อยดีด้วยจ้ะ แต่ก่อนพ่อแม่เขาอยู่สองคนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พ่อตายปีที่แล้ว เหลือแต่แม่คนเดียวจ้ะ แล้วเขาก็ไม่ไปอยู่กับลูกเขานะคะ เขาก็อยู่คนเดียวค่ะ แล้วที่นี่วิธีการดูแลของคนที่สวีเดนน่ะ ลูกเขาไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่เลยค่ะ เขาจะมาเยี่ยมเอาทีนึงก็ อาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเขา เขาก็ทำงานมีครอบครัวไหมหรอแกเอ้ย ที่นี่เขาก็ปล่อยแม่ไว้อยู่อยู่คนเดียวนะคะ เป็นบ้านเป็นหลังแม่ก็ไม่อยู่ใน บ้านพักคนชรานะคะ แกไม่ยอมไปไหมหรอแกบ้านแกก็มีไหมหรอที่นี่ เขาก็จะมีจัดสรรปันส่วนเงินเงินเงินเกษียณของแกเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ให้ทุกเดือนทุกเดือนไหมหรอเสร็จแล้วเขาก็จะมีพวก คนดูแลคนแก่นะจ๊ะเขามาดูแลที่บ้านเลย วันหนึ่งก็เขาก็จะมาสองรอบเช้าเย็นเนาะจ้ะเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะมาหาซื้ออาหารเขียน รายการให้เขาเขาก็จะไปซื้อให้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเขาก็จะมาดูแล้วก็จะมาทำความสะอาดห้องทำความสะอาดบ้านให้ ไม่ต้องลำบากลำบนเลยจ้ะพี่น้องจ๋าลูกเต้าฝรั่ง เขามีสวัสดิการตรงนี้ค่ะเขาก็มีเงินยังชีพมีเงิน กระทรวงเกษียณของเขานะคะพยาบาลหรือว่า เขาเรียกว่าคนดูแลคนแก่นะคะเขาก็ออกนอกพื้นที่แล้วก็ไปตามบ้านไปดูแลให้ค่ะอาบน้ำให้อะไรให้ ลูกเต้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คนฝรั่งเนาะ ไม่เหมือนบ้านเราจ้ะ พ่อแม่แก่เฒ่าก็ลูกเต้าก็อยากอยู่ใกล้ๆอยากดูแลเนาะอยู่แต่ครอบครัวลูกเต้าไปแต่นี่ครอบครัวลูกเขาก็มีครอบครัวของเขาต่างหากเขาก็ไม่ได้เอาแม่ไปอยู่ดาด้วยจ้ะ อืม ครับ อืม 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 อืมแซ่บ อืม วันนี้มาเน้นกินแคบหมูเยอะๆ <laughs> ส้มตำเหลือนิดนึง กรอบมันกลมกล่อมก็เออ อืม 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 อิ่มคักพี่น้องจ๋าส้มตำไม่หมดวันนี้ <laughs> ทั้งขนมจีนทั้งข้าวเหนียว แคบหมูหมดต้องเกือบครึ่งถาด อืม ตายแล้วไม่ไหว <laughs> อิ่ม สำหรับวันนี้ป้า kwang ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณกำลังใจที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณจ้า